ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยเด้อนะครับเมื่อนี้นะครับมานะครับ มาที่สถานธรรมปฏิบัติธรรมนะครับ ป่าช้าบ้านหนองคองหรือว่าปู่สารคามนะครับ ผม เมื่อนี้เขากับมาฮอดมาถึงนะครับ ถึงที่นะครับ ผม นะครับปู่สารคามนะครับ ครับมาถึงมางวดที่ ผ่านมานะครับเนาะปู่ก็หลุดไปแต้มเดียวนะครับ เดี๋ยวนะมาเบิ่งในงวดวันที่16ครับ 16 มิถุนายน 2564 นะครับว่าจะมีตัวใดกันนะครับเนาะเราก็มาติดตามให้ทุกท่านคือเก่าครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับเด้อนะครับ ปู่สารคามเพิ่นจะ มีแนวทางเป็นจังใดให้นะครับ ผมเพราะว่าจะเป็นครับสูตรคำนวณหรือว่าเป็นความฝันนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาติดตามให้กับทุกท่านนะครับเนิ่นๆนะครับหวยออกวันเดียวนะครับ เมื่อหลังเขาก็มาตามให้แล้วนะครับ ครับไม่ต้องรอนะครับ เรามาตามถึงที่นะครับ ครับมาตามถึงที่ถึงสถานที่กันเลยนะครับ ผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
การมาตรการครับปูการมาตรการครับ
FC ปูว่าหาสี่กับหามันมามาน้ำกัน
ครับปู
ปูสร้างมัน
ครับ ครับ
ปูว่ามันออกยาก
มันออก
ก็เลยตัดทิม
ครับ
ปูเลยเอาหาเจ็ดใส่
อืม
เนี่ยก็มันนี่เรื่องหาเจ็ดใส่นี่นี่ละนี่หาเจ็ดใส่นี่ ที่จริงมันนี่หาสี่สี่หามัน ก็มีอยู่ในสูตรของมันอยู่แล้ว
แต่ว่าของปูบ่มักหาที่สี่หาเนาะ
อันนี้ก็คืออันโยมตัวมา ขอน้ำปูดูนี่ ปูบ่มีดอก
ตะกรุดน้องสร้างนี่บ่ปู
แม่นได้ทีนี่ เฮ็ดงาม
ตัวใหญ่ว่าปู
ตัวใหญ่กันเนาะ
ใหญ่ ใหญ่ดีครับ
เอาอย่างนี้เลยนะคนก็อ่านออกว่าของปูแท้
เนี่ย ปู ของปู่สารคามแท้เลย
ต้องมาหอดมาถึงกับมือปูเล่นบอครับ
นี่
เอางวดนี้เป็นสูตรคำนวณของปูเนาะ
สูตรคำนวณ
ครับ
อันว่าในฝันดอก
บ่ทันได้ฟันเด้
ถ้าได้ฝัน
แต่ว่าปูตีปกก็ถือเด้ ตีปกบ่ได้เอาปกมาให้เบิ่งเนาะมีเอาปกมานำบ่
บ่ได้เอาฉลากมานำครับปู
อยู่นำปูมีอยู่พุ่นดอก นี่เมื่อนี่ที่เขียนตัวนี้เนาะเขียนวิ่งเลยเนาะ
ครับผม
วิ่งเดี๋ยวครับ
วิ่งเด้
งวดเนี่ย
เขียนวิ่งเลย
ครับ
วิ่ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ตะกรุดลกช้าง
เอาเขียนเลขก่อน เลขเนาะเลข เอาตัวพี่วะเหรอเอาข้างพี่ก็เดียวข้างนี้เนาะยังไง
เอาได้ก็ได้
ใครละปูเอารถ
นี่
อันนี้เป็นเลขวิ่งบ่ปูนี่
วิ่ง นี่วิ่งเลขวิ่ง เลขวิ่ง วัน พุธ
ออกวันพุธบ่ครับงวดที่ฮอดนี่
วันพุธ
อ๋อครับ
วันที่ 16ตรงกับ
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธ วันพุธที่16มิถุนายน
ทำนี่เนาะ
ครับผม
ครับ
นี่
16ครับ
วันนี้ผู้ที่
16/64แล้วว่า
เลขวิ่งเด้อ
<laughs>
แม่นบ่ ถือได้เนาะ
ครับ
วันนี้ก็วิ่งมัน ผู้วิ่งให้เด้อ
ครับ
ครับ
2
2
8 4
2 8 4อันนี้คือตัวเด่นบ่ครับปู
อ๋อ
ตัวเด่น
เด่น
เด่น
เด่นเนาะ
เด่นเขียนเด่นนี่บ่
เด่นวิ่ง
วิ่งอย่างนี้ละ
ครับจังสันก็ได้ครับผู้
ครับเอา
FC ไปเข้าใจอยู่ครับ
บัด บัดนี้ตัวรองเด้อตัวรอง
ครับ
ตัวรองตัวรอง ตัวรองนั่นแหละ รองเนาะ
ครับปู
มันคือไปไกลแต่
ครับบ่เป็นหยังครับ
เอานี้ ตัวรองมาเต้นนี่เนาะบัดเอานี่เนาะลงนี่เนาะ
ครับลงนั้นไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ FC เพิ่นฟังทีนึงครับผม
นี่6 4 2เด้อตัวรองเด้อ6 4 2
ครับผมครับ
ตัวรอง6 4 2มันสิเข้ากันได้บวกกันได้เนี่ย
ครับ
บานี่พูดเดียว
กับเปลี่ยนแค่ตัวเดียวจาก8เป็น6เนาะ
เนี่ย
เด่นกับรอง
บานี่ผู้ที่วิ่งให้ผู้ที่เอา3ตัวให้เลยเด้
ครับ
ว่านี่3ตัวเด้อ
ครับ
6
6
2
2
8 ตัวลงทุนได้นี่
6 2 8 ครับ
ครับผม 628นี่คือตัวลงทุนตัวเด่นเลย
ขีดนี่คือเด่น
เด่น
ครับ 628
ตัวเด่น วันนี้ตัวเด่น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 
เด่น
เด่น
ครับ
วันนี้ตัวรอง
ครับ ลอง
เด้อทำงานอยู่เด้อ ฮัลโหล หมายว่าเขียนผิดดิบัด เขียนผิดอะไรเนี่ย
ลอง7 6
6 8
8
ตัวรอง ขีดเบิ่งบ่ขีดแล้ว
ก็ต้องกันเลยปูครับ
ตัวเด่น บานี้2ตัว
ครับ
2ตัว
เด่น2ตัว
เด่น เด่น2ตัวเบิ่งสิหลายมันสิพื้นที่หน่อยเนาะ
ครับเด่น2ตัวแค่นั้นปูเขียนมาเลยครับ
นี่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 
28ตัวเดียวแล้วป่ะครับปู
ตัวเดียวเลย
โอ
ตัวเดี้ยวเลย
ตัวเดียวแล้วครับเด่น
มัน อันตัวนี้นี่
ลอง
ร่องนี่เอา8 7
87เนาะ
87 87กับอัน กับ68
87 68
นี่ตัวร่อง
ครับ
ซ้ำนี่บ่ปูตัวเลข
ตำนี่ล่างเหมือนล่าง
ล่าง
ล่างเด้อ
ครับ
ล่างตัวเดียวเลย
ล่างตัวเดียวอีก
4
4
8
8โอ้
10
ครับตัวผมมักได้ปูนี่
ตัวเน้นๆนะครับผมตัวเน้นๆนะครับล่าง48นะครับเด้อ
ตัวผมมักไปเลยแหละครับ 48 นี่ มักไปตั้งหัวปีแล้วครับ
ล่าง48เลย แต่ว่าโยมสิจับ42ก็ได้เด้อ
ให้จับเอาในนี่ก็ได้นะปูเนาะ
จับนี่4 นี่
เอาอยู่ไหน จับใน3ตัวเด่น 3ตัวรองอยู่เนาะ
นี่ 6 4ผสมกันได้
ครับ
เลขที่ออกมาได้เนี่ยคือ6 4เอ้าเลขกันนั้นบ่เอาติ
ครับ
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
ครับ
มันบ่มาอีดีได้ดับดับเลยได้เห็นบ่
เนี่ยบัดมากันงวดมันก็มากัน2ตัวอ่อนต้นนะปู
มาดิ8ไหม
เนี่ย
8 5 1ไหม บ่มาดิ
ครับ
นี่เบิ่ง
เอางวดนี้มีตัวไหนนะครับ ผมมาทำกัน
เลขบูเลขดับ เลข รับดักหน่วย ดับเนาะดับ ดับหลัก หอ
ดับหน่วย
หอนำรอเนาะ
ครับ
รออะ กอบ่
หลักก็ไก่ หน่วย
มันก็หอ หอหีบ เอาหนูมันบ่
ครับ
อย่างวาง
บอแหวน
อแหวนยอยักษ์
รอยักษ์ไม่เอก
ไม่อีก ดับหลักหน่วยเด้อ
ครับ
1 ตัวเดียว
หนึ่ง หนึ่งตัวเดียว
วันนี้
ดับบนดับล่างครับปู
ดับบน
ดับบนหนึ่ง ดับบนหนึ่งครับ
อันติดอัน2 1สิอย่าไปซื้อมันเปลี่ยนเงิน
ครับ
บัดนี้เลขที่ไม่มาด้วยกันบัดนี้5 5 1ซื้อแล้วซื้อไหนก็บ่ถือเนี่ย
ซื้อไหนก็บ่ถือ
แต่ว่าขันอยากได้เห็นบ่
ครับ
ขันอยากได้ที่จับให้
ตัวที่ซื้อแล้วถือแม่นบ่นี่
ขันอยากได้ ตัวที่เทียบมาใส่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็คือ1นี่ให้เอาเก้ามาใส่
อืม
โควิดคือเก่า
โควิดคือเก่า
โควิดคือเขา
ได้เล่นได้ต่ออีก
ตัวที่จะมาด้วยกันก็คือ1 กับ 9
นี่ได้อยู่เล่นได้
ครับ
หากับหนึ่งนี่ประมา
บ่มา คันอยากให้มันมานำกันมาที่ให้เล่น5 6 นี่เล่น5
อ๋อ
6วันนี้หาเจ้าหานี่หามันสิมาแบบใดจีมันก็มา5 8นี่เล่นไปได้
56 58
เล่นได้จับคู่เห็นจับคู่เอาตัวนี้มาจับแม่นี่ไหม นี่
บ่มานำกันก็คือหาหนึ่ง แม่นบ่ปู
เนี่ยมาว่านำกัน อันนี้ตัวร่องของวันที่
16
16
สรุปนะครับผมนะครับ
เขียนเนี่ยที่ไม่มาด้วยกันก็ได้เขียน
เด็กที่ไม่มาด้วยกัน
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
แค่นี้นะปูเนาะแนวทางในงวดวันที่16มิถุนายน
แนวทางแต่ว่าตีปกนี่ว่าหันปูตีถึงเด้
ที่พกฉลากของผู้
มันมีดอกไม้5 ดอก5 ดอก
อ้าว
ดอกไม้5 ดอก
ดอกไม้9 ดอกแต่ว่ามันมีดอกไง ดอกไงนี่5 ดอกดอกน้อย4 ดอกปูได้ตี4 5
อ๋อแต่
ให้บางช่องนี่เพิ่นมาเขียนเอาปูตีให้ทำนี่ล่ะ
ครับ
นี่มันเต็มปูตีเขียนมันมีอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวยามของข้าวเลยบ่
ครับว่าเป็นยังมันเป็นของฉลากตัวเก่า
ตัวเก่า
เขาต้องตีตัวใหม่
ตีตัวใหม่
ตัวใดเพราะว่าฉลากมาก่อนเนาะ
ก็สลากก่อนปูตีให้ทำนี่ไหม ดอกไม้ให้ FC เบิ่งนี่เด้อเลขวิ่งวันพุธ วิ่ง284รอง ตัวรองมี642มานี่ปูเน้นให้เลย628ตัวนี้ปูเขียนผิดออกที่จริงปูว่าเสียว87เนี่ย เอานี่ก็ได้มันมีอยู่น้ำกันไหม
ยุ่งกันละปู
เสียว 6มาใส่พี่มันเอา6%นะ เรียกนี่ไม่87 7ตัวร่อง7
68
68มันไม่จับคู่เด่นนี่คือ28งวดนี่28ผู้ที่จับตัวนี้เลยบัดนี้จับตัวหน้า
ครับ
ว่าหันมันขาม54 54มาพี่นี่มันขามมาพี่เด้ นี่มันขามแต่ว่างวดนี้ผู้เสียว มันมี2 2 4 4เป็นคู่มาถ้าโยมอยากเล่นเลขวิเลขคู่นี่โอ้เลขอันนี้ก็เลขเบิ้ลเนาะ เลขเบิ้ลนี่ให้ซื้อ22กับ44เท่านั้นล่ะ บ่ได้เขียนลงเนี่ย
อันนี้คือเบิ้ลเนาะ22กับ44นะปู
22กับ44นี่
ครับ
ได้แต่ว่าบานี้
เดี๋ยว
มันมา2
ถ้าเป็นเบิ้ลเนาะ
เป็นเบิ้ล
เบิ้ลนี่22กับ44
เลขเฝ้า
อ่า
22กับ44
44
นะครับ
แต่ว่าคันอยากให้เล่นตัวร่องนี่มันแปลกกว่าหมู่คือ8668มันบ่มีคู่2กับ2ก็มีคู่4กับ4ก็มีคู่ นี่ตัวร่องมันไง
ครับครับเข้าใจ
ตัวร่อง บานี้ มันแปลกคือ6กับ8นี่มันบ่มีตัว มันเป็นตัวเดียวไหม
ครับ
เนี่ยคือดีละมันเป็นตัวเดียวนี่
ปูตัวที่จับคู่ตัวเด่นนี่ปูให้ FC ลงทุน3ตัวนี่มี2ชุดเท่านั้นบ่ครับปู
ตัวนี้เลย
ครับกับตัวที่ปูให้ลงทุนตัวเด่น3 ตัว3 ตัวมี
แก้ ผู้ที่แก้
อยู่2หาง ครับผมนะครับ
ที่แก้ให้โยม ปูขอโทษขออภัยหลายปูสั่งสีหา ว่ามันสิบ่ออกน้ำกันดอกมันเลขออกยาก
โอ้ครับ ครับปูผมสอบถามเลยครับสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับสำหรับตัวเลขที่ปูสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับสำหรับตัวเลขนี่ครับ
บ่ คันปล่อยไปปูก็เอาตัวนี้เลย
ครับ
แต่นอกจากเขาเจ้ามาเฮ็ดว่าหันเขาเจ้าเอาเต้า
จาก อ๋อตัวนั้นมันเป็นมันบ่แม่นสูตรเนาะปูเนาะมันเป็นอันแต่ถามว่า
กัน ม่อมสู
ตัวเลขสูตรคำนวณของปูนี่สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับจากวันที่2 ถึงวันที่
ได้ บ่ จากวันที่ 2 จนมาถึงฮอดวันที่16เลยออกเมื่อออกเลย
15จะมีการเปลี่ยน 16อ๋ออ้าว ยืนยันนะครับเด้อนะครับผมนะครับปูสารคามบอกว่า
บ่
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขชุดนี้คือชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมนะครับผม
นอกจากที่มาเฮ็ดเอาเงินนั่งเอานั่น
เงินห้างเงินหยังนี่ก็สิเป็นลักษณะแบบสายเวทสายหยังไปเนาะแต่ว่าสูตร
อันนั้นตั้งหาก ถ้าเลขสูตรนี่บ่ได้เปลี่ยนคือเป็นตัวนี้
ครับ บ่เปลี่ยนนะครับ FC ได้ครับต่อความเข้าใจนะครับผมนะครับ
คือตามนี้
รอบ
ล้ม
รวม
เอาวางไว้นะปูเอาเหยียบเลขไว้ปูเอาเหยียบเลขไว้
ผู้บอกว่า
อยากได้สถานเขื่อน
628นี่อันแน่นอนเด้อฝ้าวหาเด้อบ่าย
ครับผม
ครับ
อันนี้
628
โยมก็ มาบูชากับ คนกับสร้างหรือว่า เบาจิตจัน หรือว่าไอ้พองๆหรือว่า
เบายาคนเดิมครับ
เบายาก็มีบ่
ครับ
ครับมีคือกันครับผม
เบายา ซีซ่องนี่ละ
ครับผม
คืออันนี้ก็ไปแก้ไขปัญหาได้หลายทาง
ครับเด่นทางด้านเมตตามหานิยมติดเนื้อติดตัวหนุนดวงนะปูเนาะ
คือค้าขายหรือว่า
ค้าขายเสริมดวง
เสริมดวงหรือว่าป้องกันภัยวิบัติอันใดก็ได้เช่นกันละสวดยัดให้
ครับผม
ไป ป้องกันทุกอย่าง สิ่งของที่ใหญ่ๆเป็นของสร้างแน่นอนเลย
ครับผม
มหานิยม
อ่ะปูจะเอาตะกรุดหนองสร้างมาเหยียบเลขว่าได้เหยียบตัวใดครับปู
ก็จะ ว่านี่เหยียบตัวนี้
เหยียบ
เหยียบ
เหยียบเลย
โอ
628โอ้
สาธุสาธุเด้
ไป
นะ
อ
ออกตัวนี้ละ
ครับเอา กับตุกโลกสร้างนะครับเหยียบไปแล้วนะครับ
สาธุนะปูเด้ อ
ว่านี่แก้ไขไม่เด้อคุณโยมเว้ย ว่านี่
628นะครับเน้น
ถือแค่ละนี่ ครับตัวนี้
28ล่าง48นะครับเหยียบไปบนแล้ว
เหยียบไปแล้วครับ48นะครับ
มันมีเขามีรุดเนาะธรรมดา
ครับรีบหาลงทุนมาเด้อนะครับพี่น้องนะครับ
แต่ว่าที่จริงนี่ ผู้บ่น่าสิ รุดอ่ะมันสร้างแต่4 4 5 ว่ามันคือบ่เขามันหากันจัง3
<laughs>
4จังซี่บ่มักแม่นว่าหั่นนะ นี่ล่ะ คือกระตุ้นสร้างก็ แต่งวนน้อยเว้ย สงสัยสิลงราง48ดีๆล่ะ
ลูกล่างหมด
สาธุสาธุนะครับ
6เด่น628รอง768นะครับเด่น2ตัว28นะครับรองกับมี8768นะครับ ล่างนะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียวแข็งๆตัวเดียวโคโลนะครับ48นะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านเด้อนะครับ พี่น้องเนาะถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเลขเนาะ เลขอันประจำวันของวันพุธนี่ มันมักออก28
เอามาหน่อยเดี๋ยวสิถวายปู่เลย
28บ่มีพลาดเลย
ครับ
28
ครับปู่ถวายเลยครับนี่
ฮะ
ถวายไปให้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม ครับพกมา
นี่ถวายปู่ติ
ครับผมพกมาสำนี่มื้อนี้
โอ้ ผู้ใดมาคือสิมาหมานกว่าหมู่
งานแล้วเนาะ
ไผมาฮอดหมานแล้วล่ะเนี่ย
อมมหารวยอมมหารวยนะโมพุทธายะ นะชาลิตินะชาลิติเพียง ด้วยหมดนี้ละ ผู้ใดมานี่เด้อ ผู้ใดมาก่อนนี่ได้ก่อนเด้อนี่เด้อผู้แจกผู้ว่าไว้เด้อ คันผู้เอาไว้นี่ผู้ก็ถือเลขบ่ครั้งแล้ว
ครับคำผู้ใดสนใจ
แต่งวดนี้บ่ถือว่าได้ตรวจเบิ่งอยู่
กับผู้ ใดสนใจกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอนะปูเนาะ
เบอร์โทรอยู่ก้นกับสั่งกับ เบาที่แก่น
ไอ้บ่ฟ้อง
ไอ้พวกฟ้องหมดนั่น
เบาย่า
เบาย่า
ยาคนเดิมครับ
มีเบอร์โทรเพิ่นหมดไปเอาลงของเพิ่นว่าหันมาโทรหาแต่ปู่ เบอร์โทรบ่ได้ลงดอกว่านี่ลงแล้ว ว่านี่ไป ผู้ใดโทรมาปู่ก็รับอยู่ตลอดล่ะ